อุ้ยเหี้ย
ของประตูลานกิจกรรมนะคะ สำหรับแฟนเพลงนะคะสามารถรับรู้แฟนได้
อันนี้อยากกินอยากกินของอยากกินทอด
ออกมานะครับก็ให้ที่เมนนะครับเมนตรงไหนนะครับให้ไปยืนอยู่ที่
Nine.
Is a historical park, a living artistic and architectural wonder. Honor and pleasure to invite you.
เมืองโบราณ สมุทรปราการเที่ยวไทยได้ในที่เดียวต้อนรับทุกคนเลย แน่นอนพิพิธภัณฑ์เอกชนกลางแจ้งที่
欢迎어, สวัสดีค่ะ 현석 ครับ สวัสดีครับ น้องโดยองครับ สวัสดีครับ โยชิครับ 안나 ครับ
สวัสดีครับ 정환 ครับ สวัสดีครับ 준규 ครับ
สวัสดีครับ 마사히 ครับ สวัสดีครับ 재혁 ครับ สวัสดีครับ 지훈 ครับ สวัสดีครับ 정우 ครับ
สวัสดีครับ 하루토 ครับ
어, 팁이라 하면은 어, 이제 무앙보란 곳곳에 있는 저희 트레저 등신대 혹시 보신 분들도 계실 텐데 그 등신대를 찾아서 인증샷을 남기는 게 또 이제 여행 중 재밌는 이벤트가 되지 않을까 생각이 듭니다.
คือผมจะบอกนะครับ และเชื่อว่าแฟนๆ บางท่านน่าจะเจอแล้วน่าจะเห็นแล้ว
อืม
ก็คือในเมืองโบราณก็จะมี standee ของพวกเรานะครับ อยากให้ทุกๆ คนลองเดินดูแล้วก็เจอแล้วก็ลองหา standee ที่พวกเราอยู่ในเมืองโบราณ แล้วก็ลองถ่ายรูปกับ standee น่าจะเป็นกิจกรรมอะไรน่ารักน่ารักสนุกสนุกมากยิ่งขึ้นด้วย
อ่าเจอหรือยังฮะ standee เจอยังครับ ถ่ายรูปหรือยังครับ ถ่ายครบทุกจุดไหมฮะ สุดยอด คู่แข่งของพี่เขาคือใคร คู่แข่งคือใคร หลุยเหรอ
어
อ่าเขาจะชกกับหลุยฮะเขาจะ
ปังไม่ไหว
ปังไม่ไหว
네, 이게 최고라는 뜻인데요. 어, 정우가 지난 방콕 콘서트에서 알려준 단어입니다.
คือจะบอกว่าอยากจะบอกทุกๆ คนว่าปังไม่ไหวก็คือเคยเรียนมาว่ามันแปลว่าแบบสุดยอดปังมาก
อ๋อ
ๆ เลยใช่ไหมคะ เป็นคำศัพท์ที่คุณจองอูเคยสอนครั้งที่แล้ว
ปังไม่ไหว
อุ๊ยชัดมาก ชัดมาก นี่ she serve โอ้ยยุคนี้ต้องใช้คำคำนี้ฮะ ใช้คำนี้ she serve หมายถึงว่าสุดยอดมากทำได้ดีมากใช่พี่ถามตรงว่าใช่เหรอ จึ้งมากใช่ไหมจึ้งมาก
จึ้งมาก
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 มาก
จึ้งมาก
จึงมาชิเซอร์
อ๋อ
행복한 일들만 가득하시길 바라면서 앞으로도 무앙보란과 트레저에 많은 관심 사랑 부탁드릴게요.
เข้าปีใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับ อยากให้ปีนี้เป็นปีที่เต็มไปด้วยเรื่องที่น่าดีใจแล้วก็มีความสุขกันนะครับ และฝากติดตามแล้วก็ให้ความรักเมืองโบราณแล้วก็พวกเรา TREASURE เยอะ ๆ ด้วยนะครับ
คุณจุกยูค่ะไหนฮะทุกคน B นะและทีม B นะครับเป็นทีมของคุณอาซาฮินะครับ ส่งเสียงกับทีม B หน่อยครับ Time's up ครับ โอเค คุณจองวันได้ดู สอง วินาที one two คุณจองวัน
공이 있긴 해.
ขอขอดูรูปแรกได้ไหมฮะนี่คือรูปแรกครับทุกคน
야, 이게 어디 공이야.
รูปแรก
이게 뭐야? 이거는 말
บอลเนี่ยเหรอ
아니 말이 안 돼.
และสำหรับข้อที่ สอง นั่นก็คือคำคำนี้ครับ อุ้ยเป็นเรื่องละเป็นเรื่องละ nine eight
แบดมินตันเหรอ เก่งมากเก่งมาก
คุณโย
이게 뭐야?
อันนี้
마이크.
ไม่รู้ฮะนึกให้ดีอ้าวต้องตอบนะฮะคุณยอนซอกตอบฮะ
탁구. 탁구? 아 근데 마이크인데?
เฮ้ยไม่หรือเปล่าไม่หรือเปล่า
ต้องตอบนะฮะ สุดท้ายแล้ว
마이크 어 마이크니까
ไม่ไม่แล้วก็
ห้ามใบ้ครับห้ามใบ้ห้ามใบ้ต้องตอบนะฮะคุณยอนซอก
노래방 노래방?
โนเรบังหรือคาราโอเกะ
คาราโอเกะนะ ตอบว่าคาราโอเกะนะครับ โอเคเฉลยคือคำว่า
야,
เทนนิสครับ
괜찮네.
ทุกคนครับครับ โอเคฮะเชิญครับเชิญฮะ
지훈캅, 재혁캅, 루토캅, 정우캅, 사히캅.
จับเวลาครับ four three two one หมดเวลาครับ คุณจงอูรู้ไหมฮะ
아, 그럼요.
ไม่พลาดเลยฮะทุกคน
พลาดค่ะจออะ
ครับคือไม่จำเป็นสำหรับพวกเขาเลยฮะเขาเขียนได้เร็วมาก
아, 네.
แน่นอนค่ะ
คุณฮารุโตะตอบว่า
돼지.
หมู
หมูเป็นคำตอบที่ที่หนึ่งคำหนึ่งคะแนนครับเก่งมากฮะ
คือตอบไม่ผิดอยู่แล้ววาดเลยเต็มที่
คุณรู้เลยใช่ไหมฮะว้ายอย่าไม่น่าเชื่อ
어.
ช้างอธิบายฮะตรงไหนที่เป็นรถยนต์
바퀴도 있고
มีล้อด้วยไงครับเนี่ยดูดิ
ยืนยันคำตอบนะฮะว่าเป็นรถยนต์
도라에몽.
ตอบว่า
도라에몽.
โดราเอมอนเฉลยก็คือเป็นรูปของโปโรโล The Little Penguin ครับ ทีม A
괜찮아, 괜찮아.
ทีม A เหงาเลยฮะเหงาเลย ทีม B มีอะไรจะบอกกับทีม A บ้างครับ
우.
ทีม A นะครับ
우.
กำลังใจล้นหลาม 지수 선배님의 Flower. ถูกครับ
ถูกต้อง
트레저의 음.
ถูกครับ
베이비몬스터의 Flick Rap.
ถูกครับ
베이비몬스터 Dream. 핑 선배님 Shut Down.
ถูกครับ
아이콘의 리듬타.
ถูกครับ
나의 사랑을 그녀에게
선배님의 Give Love. Give Love. ถูกครับ โอเค
아, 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 아.
สามารถหยุดและ present ได้เลยนะครับ ปังไม่ไหวฮะ คุณฮารุโตะไปไกลแล้วนะฮะ เป็นผ้าขาวม้า เป็นกระเป๋าสานนะครับ เป็นสบายฮะ ทำได้ดีมากครับทุกคน ว้าว พร้อมไหมครับเวลาที่ทีม B จะ present ชุดของพวกคุณแล้วครับ เชิญครับ
เต็มที่
โอเคโอเคได้ฮะ นี่
루토 아이들.
คุณเจครับบอกว่า
루토 아이들.
คือทีมนี้มีคอนเซปต์ว่าฮารุโตะและเพื่อนๆ พวกเราก็เลยแต่งให้เยอะที่สุด
ผลตัดสินขึ้นอยู่กับเสียงของแฟนๆนะครับ เพราะฉะนั้นทีมโพสครับ one two three
โอ้ มันนี่เลยลูก
ด้านขวามือครับ
와우.
어, 저희는 그 태국 문화 의상을 참고해가지고 이렇게 해봤어요.
คอนเซปต์ของพวกเราคือวัฒนธรรมไทยความเป็นไทย
ว้าว
เก่งมาก
มีเรื่องราวความเป็นไทยฮะกับการใส่สไบที่มีสไตล์เป็นของตัวเองนะฮะ
เขาจะเลิศนี่แหละ
วันนี้มีคนแต่งชุดมีไหมข้างหน้าได้อยู่ได้แล้วเรียบร้อยเก็บสถิติแล้วทุกคนให้คะแนนทีม A แบบไหนส่งเสียงมา
ที่ได้มาเจอแฟนๆชาวไทยคือแฟนชาวไทยเยอะขนาดนี้ในงานวันนี้ด้วยค่ะ
และแฟนๆสนุกไหมครับ มีความสุขไหมฮะ เก็บทุก moment ไหมฮะ โดยเฉพาะ moment ของแมลง
보란 ambassador로 발탁된 후에 꼭 와보고 싶었던 무앙보란에서 팬분들과 신나게 재밌게 논 것 같아서 너무 즐겁고 재밌었습니다. 다음에도 꼭 놀러 오겠습니다. 그럼 마지막으로 인사드릴까요?
네.
하나, 둘, 지금까지
지금까지 트레저였습니다.
감사합니다.
หลังจากที่พวกเราได้รู้ว่าพวกเราได้มาเป็น
ขอบคุณครับ
brand ambassador ของเมืองโบราณเนี่ย พวกเราก็อยากจะมาเมืองโบราณมาก ๆ เลย ก็เลยดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเจอทุก ๆ คนที่นี่ที่เมืองโบราณด้วยงาน fan meet up แบบนี้นะคะ วันนี้สนุกมาก ๆ เลย แล้วก็ดีใจมาก ๆ เลยนะคะ ฝากด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณคนครับ ส่งเสียงดัง ๆ ให้กับ TREASURE
ขอบคุณครับ
กระเป๋าอะไรไม่มีอะไรให้ล้วงค่ะตอนนี้เหลือแต่ใจละมาสองรอบแล้วเดี๋ยวพี่ไม่เคยโอ้โหจะไม่เคยไม่มาเอาเราจะตกรถไหมสวยมากก็ตอนนี้